ลูกเจี๊ยบมาแล้วค่ะ ไอ้ลูกเจี๊ยบมาไอ้ลูกเจี๊ยบมาค่ะ ลูกเจี๊ยบมา ลูกเจี๊ยบมาค่ะไอ้ลูกเจี๊ยบอันนี้ลูกเจี๊ยบ ไอ้ลูกเจี๊ยบไอ้ลูกเจี๊ยบโอ้โอ้โอ้โหมาแล้วค่ะมาวุ่นวายกับแม่แล้วค่ะนี่ค่ะนินจาสาวค่ะ นินจาสาวนินจาสาวอ่าไปไหนอะลูกไปไหนคะ แม่เช็ดกรงก่อนนะอามิมิ เอานะ นั่ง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  เอาไปก่อนไปก่อนอย่าเพิ่งยุ่งกับแม่อย่าเพิ่งยุ่งกับแม่ค่ะอย่าเพิ่งยุ่งกับแม่ค่ะ ไม่ลงข้างล่างนะคะไม่ลงข้างล่างนะคะอ่ะมาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้วค่ะ วุ่นวายอยู่กับแม่นี่ค่ะ วุ่นวายอยู่กับแม่นี่ค่ะไอ้อ้วนนี่ค่ะ มิมี่ เอามีหมูเอามีหมูเอามีหมูอ๋อ แม่แม่แม่หมูนะคะ